บทที่ 362 คุกเข่าลง ถ้าเขาไม่คืนให้ฉันละหลี่เฉียนโจวเริ่มคิดถึงปัญหานี้แล้วเขารู้สึกเสียใจจริงๆที่ไม่ได้ขอหลักฐานการกู้ยืมหรือตั๋วรับรองจากเฉินเฟยเลยแม้แต่น้อย หลักฐาน ทันใดนั้นแววตาของหลี่เฉียนโจวก็ฉายประกายแห่งความอำมหิตชั่วร้ายออกมาดวงตาคู่นั้นดูราวกับสัตว์ป่าที่กำลังจะบ้าคลั่ง ตาแก่เฉินหากท่านกล้าไม่ซื่อสัตย์ก็อย่ามาโทษข้าที่ไม่ไว้หน้า เมื่อคิดได้ดังนั้นหลี่เฉียนโจวก็มองไปยังหวังเยเว่ด้วยแววตาที่รู้กันอยู่แค่เพียงตัวเขาเองเท่านั้น หวังเยเว่กลับมานั่งที่ที่ของเขาไม่ว่าเขาจะเย้ยหยันหลี่เฉียนโจวอย่างไรอีกฝ่ายก็เอาแต่ทำหน้าบูดบึ้งไม่ตอบโต้ทำให้เขายิ่งตื่นเต้นเขาเริ่มรู้สึกว่าการแข่งขันครั้งนี้ตนจะต้องชนะแล้วหลินเยเว่เห็นปฏิกิริยาของหวังเยเว่และหลี่เฉียนโจวก็เข้าใจในทันที หลี่เฉียนโจวถ้าฝีมือเจ้าไม่ถึงก็อย่ามาโทษข้ารอยยิ้มบางเบาปรากฏขึ้นที่มุมปากของหลินเยเว่การที่หวังเยเว่ชนะอาจเป็นทางออกที่ดีที่สุดศิษย์อาจารย์เว่นจิ้นจิ้งก็เตรียมรับการแก้แค้นจากศิษย์อาจารย์หลี่เฉียนโจวไว้ได้เลยยิ่งการแก้แค้นครั้งนี้รุนแรงเท่าไหร่ยิ่งดีที่สุดเพราะทั้งสองฝ่ายจะบาดเจ็บทั้งคู่เขาไม่อยากเข้าไปพัวพันเขาอยากเป็นแค่ผู้ชมเพราะมันไม่ต้องสิ้นเปลืองสมองคิดแผนการและจะไม่ถูกโจมตีด้วย ผลลัพธ์ก็ออกมาอย่างรวดเร็ว ในวินาทีที่ได้ยินผลลัพธ์ใบหน้าของหลี่เฉียนโจวก็ซีดเผือดขณะที่หวังเยเว่กลับพยองอย่างโอหังราวกับว่าเขาได้รับชัยชนะครั้งสุดท้ายไปแล้ว ภายในห้องสวีทของโรงแรม5ดาวแห่งหนึ่งเฉินเฟยก็ปาถ้วยในมือใส่ผนังทันทีสีหน้าของเขาดูมืดครึ้มอย่างที่สุดดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว ไอ้สารเลว ไอ้เวรเอ๋ยคำด่าทอยังไม่สาแก่ใจเฉินเฟยเตะโต๊ะกาแฟตรงหน้าอย่างแรง ทันใดนั้นโทรศัพท์ก็ดังขึ้นเฉินเฟยชะงักไปเล็กน้อยระงับความโกรธไว้ในใจเวลานี้ใครกันที่โทรมาหาเขา เมื่อรับสายเสียงที่เขาคุ้นเคยก็ดังขึ้นในทันที ฮ่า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 เฉินเฟยเจ้าคงไม่คิดว่าจะมีวันนี้ใช่ไหมเจ้าสู้ไม่ได้ศิษย์ของเจ้าก็ยิ่งไม่ได้เรื่อง ฮ่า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  เสียงหัวเราะนั้นเต็มไปด้วยการเยาะเย้ยได้ยินเสียงนี้ใบหน้าของเฉินเฟยก็ยิ่งมืดมนลงเขาพูดอย่างอำมหิตทางโทรศัพท์ว่าเว่ยจิ้นจง เจ้าคิดว่าแค่นี้เจ้าก็ชนะแล้วหรือ ยังเร็วไปศิษย์ของข้ายังมีโอกาสเรามาคอยดูกันต่อไป โอกาส ฮ่าฮ่าเจ้าคิดว่าด้วยฝีมืออันน้อยนิดของศิษย์เจ้าจะสู้กับหลานสาวของตาแก่จงได้หรือ อย่าฝันไปหน่อยเลยศิษย์ของเจ้าไม่มีทางเข้าถึงรอบ3คนสุดท้ายได้ด้วยซ้ำฮ่าฮ่าสะใจจริงๆสะใจเป็นบ้า สีหน้าของเฉินเฟยตอนนี้มืดครึ้มจนหยดน้ำได้เขารู้ดีว่าการที่หลี่เฉียนโจวจะเอาชนะโจวเมิ่งเตี๋ยนั้นยากเย็นแสนเข็ญแต่ตราบใดที่ยังมีใจอะไรๆก็สำเร็จได้ มาคอยดูกันเฉินเฟยพูดด้วยการกัดฟันจากนั้นก็วางสายปึงและมองไปยังประตูด้วยสีหน้าอำมหิตเขาเฝ้ารอศิษย์ผู้ทำให้เขาอับอายขายหน้าคนนั้น หลังจบรายการหลี่เฉียนโจวก็เดินออกจากสถานที่แข่งขันด้วยความหดหู่ภายใต้เสียงหัวเราะเยาะเย้ยอันโอหังของหวังเยเว่เขายังมีโอกาสพลิกกลับมาได้อีกหรือเอาชนะกูรันแล้วเอาชนะโจเมิ่งเตี๋ยจะเป็นไปได้หรือตอนนี้หลี่เฉียนโจวรู้สึกไม่มั่นใจในความสามารถของตัวเองแล้วเขาสู้แม้กระทั่งหวังเยเว่ที่เขาเคยดูถูกยังไม่ได้แล้วจะเอาชนะโจเมิ่งเตี๋ยได้อย่างไร จะทำอย่างไรดี เขาคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าความทะเยอทะยานที่เคยมีก่อนหน้านี้ได้มาลายหายไปจนหมดสิ้นไม่เหลือแม้แต่น้อย ในไม่ช้าหลี่เฉียนโจวก็กลับมามีสีหน้าอำมหิตอีกครั้ง หวังเยเว่ไว้จิ้นจงความอัปยศที่พวกเจ้ามอบให้ข้าในวันนี้สักวันหนึ่งข้าจะคืนให้เป็น10 เท่า พวกเจ้าคอยดู เครื่องเคลือบเหล่านั้นของฉัน ตอนนี้เขามั่นใจแล้วว่าเฉินเฟยกำลังรอเขาอยู่ในห้องและเขาคงไม่มีทางได้เครื่องเคลือบล้ำค่าเหล่านั้นคืนมาแน่ อย่ามาบีบบังคับฉันไม่อย่างนั้นฉันจะสู้จนตัวตายไปข้าง หลี่เฉียนโจวคิดอย่างเหี้ยมเกรียมจากนั้นก็เดินตรงไปยังโรงแรม5 ดาว ทันทีที่ก้าวเข้าไปในห้องของเฉินเฟยหลี่เฉียนโจวก็สัมผัสได้ว่าบรรยากาศดูไม่ชอบมาพากลหัวใจเขาก็รู้สึกกังวลในทันทีขณะเดียวกันก็เริ่มเย็นชาขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่นเขาก็เห็นเฉินเฟยที่นั่งอยู่บนโซฟาด้วยใบหน้าไร้อารมณ์ ท่านอาจารย์ หลี่เฉียนโจวเรียกออกไปอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว เฉินเฟยมองตรงมาที่หลี่เฉียนโจวใบหน้านิ่งเฉยไม่สามารถอ่านความรู้สึกได้ ท่านอาจารย์นี่เป็นเพียงความผิดพลาดครั้งเดียวเท่านั้น ท่านให้โอกาสข้าอีกครั้งเถิดข้าจะต้องเอาชนะจวงเมิ่งเตี๋ยและเหยียบหวังเยเว่ไว้ใต้เท้าให้ได้ข้าจะ เขายังไม่ทันพูดจบเสียงคำรามก็ดังลั่นไปทั่วห้องนั่งเล่น คุกเข่าลง เฉินเฟยเหมือนสัตว์ป่าที่เพิ่งตื่นจากนิทราใบหน้าที่เพิ่งจะไร้อารมณ์เมื่อครู่ก็กลับกลายเป็นดุร้ายเพราะความโกรธ ได้ยินดังนั้นร่างกายของหลี่เฉียนโจวก็สั่นสะท้านสีหน้าเปลี่ยนไปหลายครั้งจากนั้นเขาก็คุกเข่าลงแม้จะเป็นเช่นนั้นแต่ในดวงตาของเขาก็ยังคงฉายแววความไม่ยอมแพ้ เฉินเฟยลุกขึ้นยืนทันทีแล้วเตะเข้าที่หน้าอกของหลี่เฉียนโจวอย่างแรงพร้อมทั้งด่าว่าให้โอกาสเจ้าอีกครั้งงั้นหรือ ข้าให้โอกาสเจ้าไป2 ครั้งแล้ว แต่เจ้ากลับไม่หวงแหนมันแม้แต่ครั้งเดียว ทำไมข้าต้องให้โอกาสที่3กับเจ้าด้วย เหยียบหวังเยเว่ไว้ใต้เท้า เมื่อกี้ไอ้แก่สารเลวเว่ยจิ้นจงโทรมาเยาะเย้ยและเหยียบย่ำข้าถึงที่แล้ว ทั้งหมดก็เพราะเจ้า เพราะเจ้าคนเดียว พูดจบเฉินเฟยก็เตะหลี่เฉียนโจวที่พื้นอีกครั้งดูเหมือนจะยังไม่สาแก่ใจ จึงเตะซ้ำๆอีกหลายครั้งอย่างรุนแรง อดทนไว้เพื่อเครื่องเคลือบเหล่านั้นต้องอดทนไว้ลูกผู้ชาย10 ปีแก้แค้นก็ยังไม่สาย หลี่เฉียนโจวกัดฟันพูดกับตัวเอง เฉินเฟยหยุดเตะเมื่อรู้สึกเหนื่อยจากนั้นก็พูดด้วยความแค้นว่าคุกเข่าอยู่ที่นี่ทั้งคืนสะ พูดจบเขาก็หันหลังเดินไป ได้ยินดังนั้นใบหน้าของหลี่เฉียนโจวก็เปลี่ยนไปทันทีกำหมัดแน่นราวกับพร้อมจะระเบิดอารมณ์ออกมาได้ทุกเมื่อแต่สุดท้ายเขาก็คลายมันลง ท่านอาจารย์ได้โปรดให้โอกาสข้าอีกครั้งเถิดข้าต้องเอาชนะจวงเมิ่งเตี๋ยให้ได้ข้ารับประกันต้องชนะแน่นอน เฉินเฟยได้ยินประโยคนี้ก็หยุดเดินแต่ยังคงไม่หันกลับมาแล้วถามว่าจะรับประกันด้วยอะไร ข้าจะทำให้เธอไม่ได้เข้าสู่สนามแข่งขัน หลี่เฉียนโจวพูดด้วยน้ำเสียงอำมหิต คราวนี้ในที่สุดเฉินเฟยก็หันกลับมาแล้วถามว่าแล้วไอ้หนูกูรันจะทำอย่างไร ด้วยฝีมือข้าก็เอาชนะเขาได้เขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าหรอก หลี่เฉียนโจวพูดด้วยความมั่นใจ ข้าไม่ต้องการให้มีความผิดพลาดใดๆเกิดขึ้นนี่เป็นโอกาสสุดท้ายของเจ้าถ้าเจ้าเอาชนะพวกเขาไม่ได้ล่ะก็ พูดจบเฉินเฟยก็หันหลังเดินจากไปก่อนจะเข้าห้องของตัวเองเขาทิ้งประโยคหนึ่งไว้ว่า คุกเข่า3 ชั่วโมง หลี่เฉียนโจวเงยหน้ามองประตูห้องของเฉินเฟยด้วยสายตาอำมหิตแววตาเต็มไปด้วยความแค้น ข้าจะยอมทนเจ้าครั้งนี้ จากนั้นเขาก็มองออกไปนอกหน้าต่าง กูรัน หึบทที่ 363 การกระทำที่ต่ำช้า บ้านหนึ่งทุกข์อีกบ้านหนึ่งสุขย่อมเป็นธรรมดาที่หวังเยเว่และอาจารย์เว่นจิ้นจิ้งจะฉลองกันอย่างเอิกเกริกหวังเยเว่โม้ไม่หยุดว่าตัวเองเก่งกาจขนาดไหนส่วนหลี่เฉียนโจวก็โง่งมเพียงใดเว่ยจิ้นจงเองก็พลอยเสริมว่าทั้งหมดเป็นเพราะตนสั่งสอนดีหวังเยเว่ก็คล้อยตามอย่างไม่ขาดปากหลินเยเว่พักอยู่ในห้องที่สถานีโทรทัศน์จัดเตรียมไว้ให้เขาประหลาดใจกับผลการแข่งขันในคืนนี้เช่นกันแต่ก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติพรุ่งนี้คือการแข่งขันระหว่างกูรานและหลี่เฉียนโจวเขายังคงหวังให้กูรานชนะอย่างมากเขารู้สึกว่าความสามารถของหลี่เฉียนโจวและกูรานน่าจะสูสีกันแต่สิ่งเดียวที่เขากังวลคือหลี่เฉียนโจวจะเป็นเหมือนหมาจนตรอกถ้าเรื่องซื้อคำตอบยังเกิดขึ้นได้แล้วตอนนี้เล่าเขากลัวว่าหลี่เฉียนโจวจะเตรียมกลโกงหรือแผนการร้ายเพื่อใส่ร้ายกูรานไม่ถึงกับเอาชีวิตแต่การถ่วงเวลาไม่ให้เข้าแข่งขันหรือทำให้เขาไม่สามารถแสดงความสามารถได้ตามปกติย่อมเป็นไปได้สูง ดังนั้นเขาทำได้เพียงโทรศัพท์หากูรานเพื่อให้ระมัดระวังส่วนกูรานจะใส่ใจหรือไม่ก็สุดแท้แต่ฟ้าลิขิตแล้ว เที่ยงวันรุ่งขึ้นหลี่เฉียนโจวได้รับโทรศัพท์เขาถามว่า เป็นยังไงบ้าง วางใจได้เลยจัดการเรียบร้อยแล้วใส่ลงในอาหารของเขาแล้วดีมากก่อน5 ทุ่มคืนนี้เงินจะเข้าบัญชีแกแน่นอน ฮ่าฮ่าขอบคุณขอบคุณมาก หลังจากวางสายหลี่เฉียนโจวก็หัวเราะออกมาอย่างเจ้าเล่ห์กูหรานเองจะได้ลิ้มรสความร้ายกาจของยาถ่าย ฮึม คืนนั้นก่อนการแข่งขันหลินเยเว่เห็นกูหรานใบหน้าซีดเผือดก็พลันเกิดลางสังหรณ์ไม่ดีขึ้นมาเขารีบเดินเข้าไปถามว่า นายเป็นอะไรไป กูหรานยิ้มอย่างอ่อนแรงพลางตอบว่าไม่มีอะไรหรอกครับเมื่อเที่ยงอาจจะกินอะไรผิดสำแดงท้องเสียมาตั้งแต่บ่ายเพิ่งจะดีขึ้นหน่อยได้ยินดังนั้นหลินเยเว่ก็ขมวดคิ้วทันที ทำไมเวลาอื่นถึงปกติดีแต่พอจะแข่งกับหลี่เฉียนโจวถึงท้องเสีย เรื่องนี้มันต้องมีเบื้องหลังแน่ หลินเยเว่หันไปมองหลี่เฉียนโจวด้วยสายตาที่เฉียบคม หัวใจของหลี่เฉียนโจวเต้นระรัวสีหน้าแปรเปลี่ยนไปเล็กน้อยแต่เขาก็ยังฝืนทำเป็นปกติ ทว่าการเปลี่ยนแปลงสีหน้าเพียงชั่วครู่ของเขากลับถูกหลินเยเว่จับได้แล้วดวงตาของหลินเยเว่เริ่มเยือกเย็นลง เป็นแกจริงๆด้วยหลี่เฉียนโจวแกถึงกับใช้เล่ห์กลที่ต่ำช้าเช่นนี้ดูท่าแกคงกำลังบังคับให้ฉันต้องลงมือเองแล้วสินะ นายไหวไหม มีผลกระทบต่อการแข่งขันหรือเปล่า หลินเยเว่ถาม ผมยืนหยัดได้ครับแต่เรื่องผลกระทบ กูรานไม่ได้พูดต่อรอยยิ้มอันขมขื่นบนใบหน้าของเขาก็อธิบายทุกอย่างแล้ว เห็นดังนั้นหัวใจของหลินเยเว่ก็ยิ่งเย็นชาการประเมินเครื่องเคลือบเป็นเรื่องที่ต้องใช้พลังงานทางจิตสูงมากด้วยสภาพจิตใจของกูหรานในตอนนี้ย่อมไม่อาจเทียบกับหลี่เฉียนโจวได้การแข่งขันครั้งนี้ย่อมไม่มีอะไรพลิกผันหลี่เฉียนโจวชนะแน่ ช่างเหี้ยมโหดซะจริง หลินเยเว่แค้นใจจนอยากจะทำให้หลี่เฉียนโจวคนต่ำช้าคนนี้พิการไปข้างหนึ่งแต่ตอนนี้เขายังลงมือไม่ได้เขาไม่ได้ใส่ใจว่าตนเองเป็นบุคคลสาธารณการทำร้ายร่างกายจะถูกเปิดโปงเขาไม่เคยแคร์เรื่องชื่อเสียงแต่ประเด็นคือตอนนี้ไม่มีหลักฐานการลงมือชกต่อยอย่างไร้เหตุผลก็ไม่สมควรดังนั้นคืนนี้ในตรอกมืดๆสักแห่ง หลินเยเว่ตัดสินใจเด็ดขาดแล้ว ให้ผมยื่นคำร้องขอเลื่อนการแข่งขันให้คุณดีไหม ไม่เป็นไรครับผมอยากสู้ต่อเป้าหมายที่ผมมาถึงก็บรรลุแล้วผมไม่ได้มาเพื่อที่หนึ่งแค่อยากจะประลองฝีมือกับทุกคนเพียงแต่เสียดายที่ไม่ได้ประลองกับโจงเมิ่งเตี๋ยและแน่นอนว่ารวมถึงคุณด้วยกูหรานรู้ดีว่าหากไม่มีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นคืนนี้เขาย่อมแพ้แน่นอน เมื่อไหร่ที่อยากจะประลองกับผมผมพร้อมเสมอหลินเยเว่พยักหน้าในที่สุดก็ไม่ได้โน้มน้าวกูหรานต่อหลังจากจบงานประกวดประเมินนี้ครับสุดท้ายก็ไม่มีอะไรพลิกผันแม้หลินเยเว่จะพยายามอย่างเต็มที่ในการกดคะแนนของหลี่เฉียนโจวและเพิ่มคะแนนให้กูหรานแต่ก็ยังไม่อาจเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ได้กูหรานแพ้หลี่เฉียนโจวหัวเราะอย่างมีชัยพลางเดินออกจากสนามแข่งขัน มองดูแผ่นหลังของหลี่เฉียนโจวดวงตาของหลินเยเว่ก็ฉายแววเย็นชาจากนั้นเขาก็โทรศัพท์หาผู้เฒ่าหลิวและกำชับให้เขาหาทางรั้งตัวหลี่เฉียนโจวไว้ให้ได้สักครึ่งชั่วโมงหลินเยเว่ไม่ได้บอกเหตุผล หลิวซื่อฝูตอบตกลงและเรียกหลี่เฉียนโจวไปคุยเล่นในห้องทำงานของตัวเองทำให้หลี่เฉียนโจวรู้สึกงุนงงอยู่บ้าง วัตถุประสงค์ของหลินเยเว่คือการถ่วงเวลาหลี่เฉียนโจวเพราะตอนนี้ผู้คนยังเยอะเกินไปเขาไม่สะดวกที่จะลงมือตอนหลี่เฉียนโจวกลับแต่หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงซึ่งใกล้จะ5 ทุ่มแล้วนั่นแหละคือเวลาที่เหมาะแก่การลงมือคืนนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาต้องสั่งสอนหลี่เฉียนโจวอย่างหนักหน่วงให้ได้แม้กระทั่งทำให้เขาไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ได้ด้วยซ้ำ ห้องของหลินเยเว่อยู่ที่ชั้น2ซึ่งห่างจากพื้นดินเพียง3 เมตรกว่าๆการกระโดดลงไปย่อมไม่มีปัญหาแม้แต่น้อย เขาหาเสื้อผ้าตัวใหญ่มาสวมพร้อมทั้งหมวกและหน้ากากผ้าซึ่งทั้งหมดเป็นของที่เขายืมมาและตั้งใจว่าจะไม่คืนแต่จะซื้อของใหม่ไปคืนเจ้าของแทนหลังจากปิดไฟทุกดวงในห้องและแน่ใจว่าไม่มีใครสังเกตการอยู่หลินเยเว่ก็เปิดหน้าต่างกระโดดลงไปทันทีจากนั้นก็หลบไปยังจุดที่กำบังแล้วโทรศัพท์ไปหาหลิวซือฝูบอกว่าสามารถปล่อยหลี่เฉียนโจวไปได้แล้วหลิวซือฝูก็งุนงงกับการกระทำของหลินเยเว่แต่เขาก็ทำตามที่หลินเยเว่บอกหลินเยเว่ไม่ทราบแน่ชัดว่าหลี่เฉียนโจวจะออกจากทางออกไหนเขาจึงไปยืนรอในตำแหน่งที่เหมาะซึ่งสามารถมองเห็นทางออกทั้งสองได้พร้อมกันไม่นานนักหลี่เฉียนโจวก็ออกมาหลินเยเว่รีบสวมหน้ากากผ้าและหมวกวางเสื้อโค้ทตัวใหญ่ไว้บนแขนพร้อมทั้งกดปีกหมวกให้ต่ำลงแล้วเร่งฝีเท้าไปยังทิศทางของหลี่เฉียนโจว เขาต้องรีบเพราะไม่อย่างนั้นหลี่เฉียนโจวจะเดินออกจากพื้นที่โล่งด้านนอกสถานีโทรทัศน์ไปถึงริมถนนและเรียกแท็กซี่ไปแล้วหลี่เฉียนโจวผิวปากฮัมเพลงไปตลอดทางวันนี้ราบรื่นเกินคาดแม้จะมีคนสงสัยเขาก็ไม่มีหลักฐานอะไรพรุ่งนี้เขาก็จะทำแบบนี้อีก ชนะจวงเมิ่งเตี๋ยและชนะรอบชิงชนะเลิศ เมื่อคิดถึงจวงเมิ่งเตี๋ยที่ถูกตนเอาชนะและชัยชนะครั้งสุดท้ายที่จะเป็นของตนหลี่เฉียนโจวก็รู้สึกตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูกเขาถึงกับเห็นภาพตัวเองได้รับการยอมรับจากทุกคนแล้ว หลี่เฉียนโจวมองไปรอบๆ และตัดสินใจว่าจะยังไม่กลับที่พักเร็วขนาดนี้เพราะกลับไปก็ต้องเห็นสีหน้าบึ้งตึงของตาแก่เฉินเฟยอีกคืนนี้ขอออกไปสนุกข้างนอกสักคืนก็แล้ว แต่พรุ่งนี้ชัยชนะอยู่แค่เอื้อมแล้ว หลินเยเว่เห็นหลี่เฉียนโจวเดินมาถึงริมถนนข้างหน้าคิดว่าเขากำลังจะเรียกแท็กซี่จึงเตรียมพุ่งตัวเข้าไปแต่เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายไม่มีทีท่าจะเรียกรถเลยตรงกันข้ามกลับเดินข้ามถนนไปยังอีกฝั่งหลินเยเว่จึงค่อยๆชะลอฝีเท้าลง ไม่ขึ้นรถก็ดีไป